ภาษาไทยใช้ให้ถูก
ภาษาที่คนรุ่นใหม่นำมาใช้สื่อสารกันในยุคปัจจุบันนี้ บางคำหลายคนอาจไม่รู้เลยว่าคำนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร บางผ่านคิดไปว่าเป็นคำที่สร้างขึ้นใหม่ได้ซ้ำก็มีนะคะ อย่างเช่นคำว่า เนียน นอหนูสระเอีย นอหนู เนียนเป็นคำที่มีหลายความหมาย เป็นคำนามก็หมายถึง เครื่องมือที่มีลักษณะคล้ายช้อนสำหรับตักหรือกวาดสิ่งที่อยู่ในภาชนะ เช่นครกหรือกระทะ เนียนทำด้วยวัสดุหลายอย่าง เช่นกาบหมาก เปลือกจั่นมะพร้าว หรือแผ่นโลหะก็ได้ค่ะ เนียนเป็นคำวิเศษ หมายถึงมีเนื้อละเอียดนุ่มนวล ไร้สิวไร้ฝ้า หรือหมายถึงเรียบสนิท เช่น ผ้านี้เนื้อเนียนนุ่มดีจัง หรือผู้หญิงคนนี้ผิวเนียน สมแล้วที่ได้รางวัลนางงามผิวเนียน หรือช่างไม้เข้าไม้ได้เนียนดี เป็นต้นค่ะ แต่นอกจากนี้แล้วคำว่าเนียน คนรุ่นใหม่ยังนำมาใช้หมายถึงทำให้กลมกลืนทำอย่างไม่มีพิรุธ เช่น งานนี้นายต้องทำเนียนเข้าไป อย่าให้ใครจับได้นะ หรือสมชายทำเนียนเข้าไปคุยกับหญิงสาว ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เชื่อว่าเนียนคำที่คนรุ่นใหม่นิยมใช้กัน มาจากคำว่า แนบเนียน แต่นำมาตัดเหลือแค่เนียนเท่านั้นค่ะ